ก่อนไปรับชมคลิปผมขอฝากร้าน ddeedshop ด้วยนะครับ มีบริการรับฟาร์ม เอ เอฟ เค กด game pass และสัตว์เลี้ยงสุดโหดสุดตึง ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ผมพาทุกคนมาดูความลับของกวาง Reindeer ตัวนี้เลย ที่เป็นระดับ Legendary ธรรมดานะครับ ที่ไม่มีอะไรแต่จริงๆแล้วมันมีความลับนะครับ เออ ความลับของมันไม่ใช่แค่ตัวมันนะครับ มันอยู่ที่ตรงนี้ด้วย นี่เรามาที่ร้านค้านี้นะ แล้วเราก็กดร้านค้าซื้อของนิดหน่อยก่อน เออ ต้องซื้อของด้วยนะ จริงๆไม่เกี่ยว นี่ อันนี้นะครับทุกคนอาจจะสงสัยว่ามันทำอะไรได้ใช่ไหม ไม่เห็นมีข้อมูลข้อมูลบอกเลย ผมก็ได้มันมาแล้ว นั่นก็คืออันนี้เลย เราจะต้องใช้เจ้ากวาง Reindeer ตัวนี้ทั้งหมด แปด ตัวในการผสมกันกับเจ้ารถรางอันนี้ เออ นี่ผมก็ได้ทำการเตรียมเจ้ากวางอันนี้ไว้ให้ทุกคนดูแล้ว แปด ตัวนะครับปึ๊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 บโอเค เก็บไว้ใช้ตัวหนึ่งอ่า แล้วทีนี้เราก็จะมาลองกดใช้ดูนะครับปึ๊บนั่นเขาจะบอกว่า are you are you is week แปด r i c n o c s less Reindeer the Reindeer will return to your infinite that straight well นึงก็คือเมื่อเราทำการกด confirm ไปแล้วเนี่ย กวางทุกตัวที่เป็นเลเวลร้อยมันจะรวมกันกลายเป็นกวางตัวใหม่ อ่า กวางตัวใหม่ที่ว่าเนี่ยไม่มีในร้านค้านะ เห็นไหม ในฟักไข่ก็มีแต่กวางธรรมดาเห็นไหมไม่มีเลย นี่ไม่มี มาเดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนได้ดูกัน confirm นั่น ไม่มีเสียงในเกมด้วย นี่แล้วกวางที่เราได้มานั่นคือตัวนี้เลย ก็คือกวางจมูกแดงอ่าแล้วมันต่างกับเจ้ากวางธรรมดาไงเออผมลืมบอกว่าในเมื่อเราผสมไปแล้วเราจะได้กวางคืนด้วยนะ เป็นกวางเลเวลหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวเอาไปขายแล้วเพราะว่าหมดประโยชน์แล้วนะโอเคนี่เรามาดูความแตกต่างของกวางกันก่อนเลย ความแตกต่างระหว่างตัวเก่ากับตัวใหม่ ตัวใหม่นี่จะมีจมูกแดงๆแถมสีนี่ก็จะมีความสว่างเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็มีอ่าไอไอโลไอโลอะไรวะโบผูกคอ แล้วก็ข้างหลังก็จะมีเป็นผ้าเหมือนเป็นที่ขี่อะไรประมาณนี้นะ ส่วนตัวเก่าไม่มีอะไรเลยนะครับ เป็นกวางเพียวๆจมูกสีน้ำตาล นี่เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของตัวเก่าก่อน ความสามารถของตัวเก่าก็คือมันจะให้ อี เอ็กซ์ พี นะครับแก่สัตว์โดยรอบแล้วก็ทุกๆ ห้า นาทีนะครับ โอกาส สิบสี่เปอร์เซ็นต์จะทำให้พืชรอบข้างเนี่ยติดสถานะ snowy นะ อันนี้คือตัวเก่านะครับ ส่วนตัวใหม่นี่ทุกๆ สี่ นาทีนะครับ มันจะให้ อี พี สองพัน เลยนะ คือล็อกเลยอ่ะ ล็อกล็อกเลย สองพัน อันที่ สอง ก็คือทุกๆ สิบห้า นาทีมันจะให้อ่ามันจะสุ่มพืชหรือผลไม้เราหนึ่งชนิดให้ mutation อันนี้นะไอ all augmented ornament all เออ อันนี้แหละนะ เออ แค่นี้แหละนะครับ ผมจะให้ดูว่ามันให้เลเวลโกงแค่ไหนนะ เดี๋ยวผมต้องใช้ peacock ก่อน peacock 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 อ่าเดี๋ยวเรารอให้มันลด cooldown skill ให้นะ ซึ่ง skill การให้ อี พี มันอยู่แค่ ห้า นาทีนะครับสำหรับเลเวลสองนะก็ถือว่าเร็วนะครับ เดี๋ยวเราใช้นกยูงในการลด cooldown นะ เพื่อให้เห็นผลที่ไว หรือว่ามันไม่สามารถลดได้เห็นไหมอยู่ในวงปุ๊บ แน่ ไม่ลด เฮ้ยมันลดเอ้ยลดหรือไม่ลดวะมันน่าจะลดแหละแต่ไม่รู้ว่าลดอันไหนนะไม่รู้ว่าลดอันหน้าหรืออันหลังกวางจมูกแดงไปไหนล่ะ เฮ้ยลด cooldown อยู่ลด cooldown อยู่เดี๋ยวผมจะรอดูตอนมันให้ อี พี เลยนะป้าพอให้ทำงานหรือยังทำงานยัง ทำงาน ยัง นี่ไงลด โหโดนขนาดนี้แล้วต้องลดแล้วเฮ้ยทำงานละปุ๊บให้ อี พี ใคร ให้เอ้า ไม่มันไม่บอกว่าให้ อี พี โอเคผมแปลมาแล้วนะครับก็ขอโทษที่ให้ข้อมูลผิดเขาบอกว่าทุกๆสี่นาทีจะมอบ อี พี จำนวน สองพัน ให้กับสัตว์เลี้ยงแบบสุ่มที่ไม่ใช่ Reindeer ในสวนของคุณต่อ Reindeer หนึ่งตัวในสวนที่ที่อยู่ในสวนก็คือเจ้า Reindeer ตัวเนี้ยไอตัวไหนวะไอจมูกแดงใช่ไหมไม่ใช่ อี พี กับเรานะครับแต่ว่าไม่ใช่ Reindeer เหมือนกันนะต้องเป็นสัตว์ตัวอื่นเดี๋ยวผมหาสัตว์ตัวอื่นก่อนอุตส่าห์รอมันทำตั้งนานเอาเป็นเอาเป็นเสือแล้วกันเนาะโอเคกวางตัวเก่าเราก็เก็บไปเลยเนี่ยเรามาดูกวางตัวใหม่ให้ อี พี แล้วกันเนาะ นี่ใกล้ทำงานละใกล้ทำงานละปุ๊บ ทำไมเวลามันเพิ่มวะโอเคมันให้ อี พี ยังวะ มันให้ อี พี ยังสามสองหนึ่ง ready ปุ๊บ แล้วก็ แล้วก็ ไม่เห็นให้ อี พี เลยวะ